นะครับการเห็นการกลายพันธุ์สายพันธุ์ใหม่นะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์แอฟริกาและกำลังเกิดสายพันธุ์ชิลีกำลังเกิดการแพร่ระบาดตอนนี้สายพันธุ์เดลต้าคือสายพันธุ์อินเดีย นะครับกำลังแพร่ระบาดเต็มไปหมดเลยนะครับตอนนี้สายพันธุ์แอฟริกากำลังข้ามมาแล้วเริ่มต้นเข้าสิงคโปร์เริ่มต้นเข้าที่ฮ่องกงแล้ว นะครับมีแนวโน้มเข้ามาทางเอเชียพุ่งสูงขึ้นและยังมีสายพันธุ์ชิลีที่กำลังแพร่ระบาดอย่างหนักโดยภาพรวม นะครับเมื่อใดก็แล้วแต่สภาวะเศรษฐกิจของสหภาพยุโรปยังคงไม่ดีขึ้น นั่นหมายความว่านะครับสภาวะเศรษฐกิจโดยภาพรวมจะไม่ดีขึ้นด้วยอันส่งผลทำให้ นะครับโควิด สิบเก้า คงอยู่กับเราอีกนานนะจนกว่าสหภาพยุโรปจะดีขึ้น สาเหตุเกิดจากวัคซีนนะครับเป็นกลยุทธ์ในการที่จะทำการกระตุ้นเศรษฐกิจของฝั่งสหภาพยุโรปโดยเปิดสงครามที่เรียกว่าสงครามไวรัสหรือสงครามโลก สวัสดีครับผมกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของการต่างประเทศทั้งสถานการณ์โควิด สิบเก้า และเหตุการณ์ที่แปลกๆเกิดขึ้นทั่วโลกโดยเฉพาะในญี่ปุ่น เริ่มต้นนะครับญี่ปุ่นก็เจาะขยายมาตรการโควิด สิบเก้า ในโตเกียวจนถึงสิ้นเดือนนี้ นะครับรัฐบาลญี่ปุ่นยังคงเตรียมขยายสถานการณ์ฉุกเฉินในและนอกกรุงโตเกียวจนถึงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกันยายนเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า หนังสือพิมพ์ไม นิจินะครับรายงานเช่นนั้นนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วญี่ปุ่นนะครับขยายมาตรการฉุกเฉินครอบคลุมประชากรราว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จนถึงวันที่ สิบสอง กันยายนแต่ตัวเลขผู้ป่วยหนัก และภาระของระบบสาธารณสุขยังคงไม่ลดลงในโตเกียวและพื้นที่รอบๆพอที่จะยกเลิกมาตรการเหล่านั้นนะครับในญี่ปุ่นก็ปรากฏว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรี นะครับสูงะ ก็ยอมถอยไม่ยอมลงชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรค แอล ดี พี นะครับ เปิดทางให้รัฐมนตรี วัคซีนของญี่ปุ่นนะครับทาโร่โคโนะส่วนจีนก็จับตาอย่างใกล้ชิดในเรื่องนี้ รอยเตอร์กับเอเจนซี่นะครับรายงานว่านายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นนะฮะ โยชินิเดะซุงะนะครับเตรียมให้การสนับสนุนทาโร่โคโนะ อดีตรัฐมนตรีกลาโหมและรัฐมนตรีต่างประเทศของญี่ปุ่นที่ได้รับความยินยอมในหมู่คนรุ่นใหม่ ขึ้นชิงตำแหน่งผู้นำพรรค แอล ดี พี นะครับคนต่อไปด้านสุงะจะนั่งทำหน้าที่เป็นผู้นำไปจนถึง ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ ที่จะมีการประกาศชื่อผู้ชนะการเลือกตั้งออกมาสื่อญี่ปุ่นรายงานจีนจับตาการเมืองญี่ปุ่นอย่างใกล้ชิดเกี่ยวข้องกับนโยบายไต้หวันหลังสิ้นสมัยของสุงะซึ่ง จีนกับญี่ปุ่นนั้นมีปัญหากันหลังจากที่สหรัฐอเมริกากดดันญี่ปุ่นให้เล่นงานจีนเป็นสำคัญและตอนนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงอีกประเทศหนึ่งเกือบสิบประเทศแล้วนะครับ ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับนายพลของสหรัฐอเมริกาก็มีการเปิดเผยย้ายผู้อพยพจากอัฟกานิสถาน ออกจากฐานทัพในกาตาร์ เกือบหมดแล้ว สหรัฐอเมริกานะครับเคลื่อนย้ายผู้อพยพจากอัฟกานิสถานนะครับในกาตาร์ไปเกือบทั้งสิ้น ห้าหมื่นเจ็ดพัน คนแล้วยังเหลืออยู่ในฐานทัพในกาตาร์ไม่ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย คน นายพลคนหนึ่งได้มีการระบุเช่นนั้นสหรัฐอเมริกาอพยพคนราวนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน คนจากกรุงคาบูเมื่อเดือนที่แล้ว ในฐานะส่วนหนึ่งของปฏิบัติการขนย้ายพลเมืองของสหรัฐอเมริกานะครับชาวอัฟกันและชาติอื่นๆด้วยเครื่องบินครั้งใหญ่นะครับในขณะที่กลุ่มตาลิบันยึดอำนาจบริหารประเทศนี้ นะครับนายพลนะครับแกรัม โดโนฮิลนะครับบอกกับผู้สื่อข่าวว่าผู้อพยพบางส่วนที่บินออกจากกาตาร์อยู่ในสหรัฐอเมริกาแล้วตอนนี้นะครับขณะที่อีกส่วนหนึ่งอยู่ในยุโรปซึ่งพวกเขากำลัง ผ่านกระบวนการนะครับในการเข้าประเทศอยู่เหตุการณ์อีกเหตุการณ์ที่น่าสนใจเป็นภัยธรรมชาติ นะครับพายุเฮอริเคนที่กำลังเข้าถล่มสหรัฐอเมริกานะครับปรากฏว่ามีคนเสียชีวิตพุ่งถึงหกสิบรายรัฐต่างๆต้องเก็บกวาดนะครับ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่ายอดผู้เสียชีวิตจากพายุเฮอริเคนไอดาของสหรัฐอเมริกาล่าสุดมีจำนวนเกือบหกสิบรายนะครับสุดสะพรึงพบสิบเอ็ดศพใน ชั้นใต้ดินของรัฐนิวยอร์กนะครับหนังสือพิมพ์ The Guardian สื่อของอังกฤษรายงานว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตจากพายุไอดาเข้าใกล้หกสิบคนนะครับ เกิดเมื่อหนึ่งสัปดาห์หลังจากที่พายุเฮอริเคนไอดาพัดเข้าสหรัฐอเมริการัฐลุยเซียนานะครับพบผู้อพยพสองรายจากบ้านพักคนชราได้รับการยืนยันว่าเสียชีวิต ในทางใต้แห่งนี้นะครับในขณะที่ เหตุการณ์นะครับน่าสนใจคืออินเดีย โควิด สิบเก้า ก็กลับมาแพร่ระบาดนะปรากฏว่ารายใหม่ระบาดพุ่งเกือบ สี่หมื่น รายต่อวัน นะครับในรัฐเกระนะครับระบาดหนักเลยทีเดียว จับตาสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในอินเดียพบผู้ติดเชื้อรายวันพุ่งสูงเกิน สี่หมื่น ต่อเนื่องนะครับในรัฐเกระทางตอนใต้นะครับพบการแพร่ระบาดหนักที่สุด ในขณะที่สายพันธุ์เดลต้าตอนนี้ก็ปรากฏว่าทำพิษนะเด็กกลุ่มวัยรุ่นในสหรัฐอเมริกาป่วยเพิ่ม นะครับส่วนตัวเลขโควิด สิบเก้า ในสหรัฐอเมริกายังคงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับจากการระบาดเชื้อสายพันธุ์เดลต้าโดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและวัยรุ่นที่กำลังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับในบราซิลมีการระงับการฉีดวัคซีน ชิโนแวค สิบสอง ล้านโดสนะครับบราซิลระงับการฉีดวัคซีนนะจากรากฐานการผลิตที่ไม่ได้รับการรับรอง หวั่นเกิดอันตรายก่อประชาชนฮะเร่งเข้าตรวจนะฮะสอบขั้นตอนการผลิตในขั้นตอนสุดท้ายนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งรายงานเกี่ยวกับราชวงศ์ของอังกฤษนะครับเผยเจ้าที่วังอังกฤษช็อกเจ้าชายเฮร์รี่เมแกนทูลขอเข้าเฝ้าควีนอลิซาเบธนะครับ เผยเจ้าหน้าที่วังตะลึงกันอีกนะเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนทูลขอเข้าเฝ้าควีนอลิซาเบธที่สองแต่ขณะนี้ยังไม่มีการตอบข้อตกลงหลังจากทั้งคู่ให้สัมภาษณ์ โอบราวินฟรีนะครับจนเขย่าขวัญราชวงศ์ของอังกฤษนะก็จู่ๆก็จะมาขอเข้าเฝ้าอีกตอนนี้ก็ยังไม่ได้คำตอบว่าจะได้เข้าเฝ้าหรือไม่ ในขณะที่ญี่ปุ่นเตรียมใช้ใบรับรองฉีดนะครับวัคซีนดิจิทัลสิ้นปีนี้นะครับ ทางการญี่ปุ่นเตรียมใช้ใบรับรองนะฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แบบดิจิทัลนะครับภายในสิ้นปีนี้เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายการส่งเสริมสังคมดิจิทัลนะครับ ในประเทศนะครับซึ่งตอนนี้ไม่จำเป็นจะต้องใช้กระดาษอีกต่อไป ในขณะที่อัฟกานิสถานปิดสถานบินกรุงคาบูนะครับเริ่มต้นเที่ยวบินในประเทศ สนามบินในกรุงคาบูกลับมาทำการได้ปกตินะครับเริ่มขึ้นเที่ยวบินในประเทศรับส่ง ของบรรเทาทุกข์นะเตรียมเชื่อมต่อโลกภายนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในเชิงงานวิเคราะห์เราคงเห็นว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า กำลังกลับมาแพร่ระบาดอย่างหนักโดยเฉพาะในฝั่งของอินเดีย ในสหรัฐอเมริกาก็ไม่แพ้กันนะ สำหรับโควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดขึ้นในสหรัฐอเมริกายังคงเผชิญกับพายุเฮอริเคนไอดา นะครับที่ถล่มไปอย่างน้อยสี่รัฐก็เทียบกับประเทศไทยก็สี่ประเทศ นะครับที่เผชิญกับพายุเฮอริเคน ประเทศไทยไม่เคยเจอพายุเฮอริเคนสหรัฐอเมริกาเป็นแถบประเทศที่เจอพายุเฮอริเคนบ่อยมาก นะครับในเรื่องตะวันออกกลาง ตอนนี้สถานการณ์กำลังเริ่มเข้าสู่สภาวะปกตินะครับสหรัฐอเมริกากำลังขนคนที่เหลือที่คงค้างอยู่ในฐานทัพอีกประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย คนเนี่ย ถอนตัวออกจากอัฟกานิสถาน ในเชิงสถิติและเราคงเห็นได้ชัดนะครับว่าหลังวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียง ส่งผลทำให้นะครับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า พุ่งสูงขึ้นการตายก็พุ่งสูงขึ้นในขณะที่พายุก็ถล่มในหลายๆประเทศการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเริ่มต้นนะฮะ สองสามประเทศและคราวนี้ก็ทะลุถึงญี่ปุ่นนะในประเทศไทยยังคงขึงกำลังไว้ได้ นะครับเพราะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น การอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีและคณะอีกหกคนรวมกันแล้วนะครับก็สามารถผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ แต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์โดยรวมของโลกตอนนี้ยังคงจะหนักอย่างต่อเนื่องนะครับการเห็นการกลายพันธุ์สายพันธุ์ใหม่นะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์แอฟริกาและกำลังเกิดสายพันธุ์ชิลีกำลังเกิดการแพร่ระบาดตอนนี้สายพันธุ์เดลต้าคือสายพันธุ์อินเดีย นะครับกำลังแพร่ระบาดเต็มไปหมดเลยนะครับตอนนี้สายพันธุ์แอฟริกากำลังข้ามมาแล้วเริ่มต้นเข้าสิงคโปร์เริ่มต้นเข้าที่ฮ่องกงแล้ว นะครับมีแนวโน้มเข้ามาทางเอเชียพุ่งสูงขึ้นและยังมีสายพันธุ์ชิลีที่กำลังแพร่ระบาดอย่างหนักโดยภาพรวม นะครับเมื่อใดก็แล้วแต่สภาวะเศรษฐกิจของสหภาพยุโรปยังคงไม่ดีขึ้น นั่นหมายความว่านะครับสภาวะเศรษฐกิจโดยภาพรวมจะไม่ดีขึ้นด้วยอันส่งผลทำให้ นะครับโควิด สิบเก้า คงอยู่กับเราอีกนานนะจนกว่าสหภาพยุโรปจะดีขึ้น สาเหตุเกิดจากวัคซีนนะครับเป็นกลยุทธ์ในการที่จะทำการกระตุ้นเศรษฐกิจของฝั่งสหภาพยุโรปโดยเปิดสงครามที่เรียกว่าสงครามไวรัสหรือสงครามโรคติดต่อนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทำความดีเป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิด แม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนหวง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่าหน่ายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวง ทำดีตอบแทนแผ่นดิน เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิด แม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนหวง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่าหน่ายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวง ทำดีตอบแทนแผ่นดิน